มับหันหันหาเบิ่งมันหันออกหันเข้าทางใด
นึกว่านึกว่ามันหันเข่าติ
หันเบิ่งสุดทางมันขึ้นทางใดแต่มันออกทางนั้นล่ะ
โอ้
ตาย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  มามาลอกมาอ่าลอกดินซุ่มละบ้าเลย ผานสิได้ปรับหรือบ่ได้ปรับ นะมาอย่าปาตับมันก็อะไรพี่น้อง มาอย่าปาตับรถไหมก็ละบ้าฮะ เป็นบา ดินซุ่มๆสิเพราะที่เขาว่าพอด เออเขาดีเขาดี เขาดีอยู่ เออไม่ได้ปรับไม่ได้ปรับผานล่ะ เออ เพิ่นว่าสิมาปรับผาน เพิ่นบอกมาปรับผานแล้วปรับผานบ่ทันเป็น <laughs> เอ้ยไหนตำรวจปรับผานบ่ทันเป็นนี่กุญแจ มาสิมาปรับผานให้เรา มันเป็นฝนตกไม่ๆซุ่มๆอยู่น่ะ ถอยมาถอยมาเอา ถอยมาเอามองไถบ่ถือกเด้ สิปั้นเลยเด้บัดนี้ ลงไปให้พุ่นก่อน ฮะ ลงไปให้พุ่นก่อน ให้นี่ไว้ทั้งทั้ง พอดีครับขึ้นมาพอดีครับบนนี้กล้ามเนี่ย ให้ไปให้พุ่นก่อน หานั่นไทยแล้วเตี๋ย โอ้ ไม่ไถแล้วมันขึ้นยาว บาดบัดไถเออมาสันมาให้นี่สัน มา ฝนตก ฝนตกไปบ้านแต่แล้วเออยกผานไว้แล้วก่อน ไม่ได้ปรับหรอก เดี๋ยวจะไปถามเล่าว่ามันเข่าหรือบ่เข่ามันเข่ากับบ่จะปรับ เนี่ยนั่นน่ะต้องไปตัดน้ำปล่อยเฮ้ยมันขูดขูดอยู่นั่นน่ะ เอาลงรถเอาลงรถมันขูดขูดเด้อเด้อ มันขูดขูดนึงเอาผานลงเลยไม่ต้องเลี้ยง เอาผานลงเลยไม่ต้องเลี้ยง ไปมาก็ขึ้นไปเชียงคนเนาะ แต่ผมเหตุการณ์งานมีคนเชียงแล้วว่ามีสมาธิหรอก เอาลงเลยเอาลงเลย เหยียบไปเลยเหยียบไปเลยเอาลงเลย ไถได้หมดแล้วสองทง ว่าบ่ทันปรับผานบ่เป็นเดี๋ยวจังได๋เอา เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบลงเลยเหยียบเลยเหยียบเลยบ่ต้องพัน เหยียบเลยเหยียบเลย เหยียบเลยเหยียบเลย สิไปพันสิไปยกหางขึ้นจังได๋มันก็สิฟงเดี๋ยวเหยียบลงเลยเหยียบลง มันเป็นจิตตมตั้งแต่บืนแต่โตนกับไปเนี่ยนะตัวที่มาลากผานอีกนะก็ต้องเหยียบแห้งๆเออเหยียบจังซี่ละ เหยียบจังซี่ละเหยียบจังซี่ละเหยียบมาเลยเออเหยียบปืดปืดปืดเลย ทำไมเหยียบปืดปืดเลย เหยียบไปเลยมาเลยเอาลงเอาลงเอาผานลง เหยียบไปเลยไม่ต้องตุ๊ดเหยียบไปเลยไม่ต้องตุ๊ด เหยียบไปเลยไม่ต้องเอาผานขึ้น มองยาเอาฮะล่ะเอาเอาผานลงเลย มองยายาเลยมันจะได้ยกมันจะได้ยกผานตะบวกนั่นซะละเอาผานลงแล้วเจ้าเหยียบไปเลย เจ้าไม่ต้องผ่อน คือตื่นเจ้าก็ไม่ต้องยกหางเจ้าเหยียบไปเลยขันมองมองไหนว่าไม่ตมมันเถอะเจ้าเหยียบไปเลยเหยียบเจืดเจืดให้ง่างเลยมันเถอะให้มันให้มันทรง ให้มันทรงมันเถอะ ไปเอาไหมเอาไหม เออวางลงเหยียบไปเลยมันอ่ะมืดมืดไปเลย เหยียบเลย เออละเหยียบไปเลย ก็สัตว์ดีเลยแหละบัดงามเสมอ ก็จีไทยอ่ะหมออื่นเริ่มคล่องแล้วเลี้ยวเลี้ยวบ้านหญ้าบ้านหญ้าบ้านนี่ เลี้ยวบ้านหญ้าบ้านนี่ เดี๋ยวมาบอกเรา กดลงเลยเนี่ย เหยียบไปเลยเหยียบเลย เหยียบเลยเหยียบเลย เฮ้ยอย่าไปเอาขึ้นด้วยนะนี่แม่ บ่ต้องเอาตีนเหยียบคาดบ่ต้องเอาตีนเหยียบคาดเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  บ่ต้องเอาตีนเหยียบคาด บัดบัดย่ามรถแล่นบัดย่ามไถบ่ต้องเอาตีนเหยียบคาดเอาออกเลย บ่ต้องเลี้ยงคาด
บ่ได้บ่ได้เลียเด้อล่ะ
บ่บ่ต้องเอาไปข้างเลยเอาเอาเอาพักไปเลยมันเถอะ เอาไหมเอาไหม มันเป็นกระตุกกระติกไปไปไปเลี้ยงด้วยเดียวเอาเอาไป เออ เอาออกเลยเออเหยียบเลย เหยียบเลยเหยียบเลยเออบ่ต้องบ่ต้องไปข้างมันแล้ว เออ เออเหยียบตะย่ำเข่าเกียร์เหยียบตะย่ำเข่าเกียร์ <laughs> เปิดตามธรรมดาเพิ่นบ่ให้เอาตีนไปข้างไว้เทิงคาดเด้อพี่น้องเวลารถทำงานเวลารถแล่นอยู่ เขาไว้ใส่ตะย่ำเข่าเกียร์ ถ้ามันดับให้ดับคาตีนเลย ถ้ามันสิดับให้มันดับคาตีนตอนทำงานอยู่มันเถอะ บ่ต้องไปเลียคาดเลียเกียร์อิหยังมันเถอะ เลียคาดมันเถอะพอพอพอเอาเอาลงก่อนเอาลงก่อนพอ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 ก่อน เอาลงก่อนเอาผ่านลงก่อนเอาผ่านลงก่อน ผ่านลง เออมามามาเบิ่งวิธีปรับผานบัดมาเบิ่งวิธีปรับผานเอาไว้ก่อน บ่มันจะเข้าเลยหนึ่งบ่ผานน่ะ
แต่ว่าตัว
มันจะเข้ามาปรับมาปรับเอามาเคยออกเจ้ามา มันจะเข้าน้อยหนึ่งอยู่ มันแหมันจะค่อยบ่ได้มันจะค่อยบ่ได้บ่ค่อยบ่ได้อัน
บ่ได้
ยกผาน
บ่ได้เลี้ยงนี่ดูสิ
เออเอามันปรับปรับผมจะบอก หันละหันละหันละหันตั้ง นี่นะพี่น้องปรับผาน ปรับผานอืม โอ้มันแน่นต้นน่ะ มาปรับเท่าไรมันแน่น แขนกลาง
มัน
ปรับเข่าจักหน่อย
นั่นว่ามัน ก็คือแน่นเลย
มับหันหันหาเบิ่งมันหันออกหันเข้าทางใด
นึกว่านึกว่ามันหันเข่าสิ
หันเบิ่งตัวทางมันขึ้นทางใดแต่มันออกทางนั้นล่ะ
โอ้
ตาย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 
แน่นนะ
อืมเห็นจังไรล่ะมัน
แค่แค่นี้ละ
เออออกแล้วนั่นเด้อหันออกแล้วพี่น้องหาทางนั้นน้ำบัด หาทางนั้นน้ำมันทางนั้นน้ำเออนี่แหละเด้อพี่น้องรถกูใจเขาสิให้กูแจดีมาอันเดียว <laughs> ไว้ตาไว้ทันล็อกอันนี้ละ ไว้ทันล็อกอัน ไว้ทันล็อกเกี่ยวเดี๋ยวไว้ทันล็อกเกี่ยวเอาขึ้นเอาลงแล้วยก ปรับผานนี่ละ ถูกคัดเลย หันน้ำตัว
นี่คือหมุนไปนั่น ตัวหมุนเข่า หมุนเข่าออกบ่
หมุนเลย หมุนออกแล้วหมุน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 น้ำกันละ หมุนหมุน
เห็นบ่
หมุนไปทางนี้ นี่หมุนหมุนเกี่ยวน้ำกันเนี่ยมันติเกี่ยวไปน้ำกันหมุนลงทางนั้น จะหมุนขึ้น
นี่หมุนบ่ถนัดเนาะ
อืม บ่แต่ละก็ต้องเฮ็ดให้มันถนัด ออกเปาะเดียวมันก็หมุนได้แล้วเอามือหมุนได้แล้ว อืม เห็นลง อืมนี่หมุนน้ำ
น้ำบ่
ฮะ
โอ้ยอยู่บ่
อันนี้แหละหมุนออกหมุนทางนี้ละหมุนลงไปทางนี้ละหมุนออก ใจ มันมันออกมันออก แต่มันหมุนบ่ได้หมุนเขาบ่ได้ เพราะว่า มีหยังบ่ได้นี่
ต้องเอาเรื่องงัด
มีหยังอีกบ่มีหยังอีกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเรื่องงัดตัวนี้ไว้
มีความติดตะปูเคาะอังที่แต่อยู่มีความติดตะปู เดี๋ยวมันบ่ทันได้หันดูกับฝืด กับบ่รับบ่ทันได้ปรับจักเที่ยแต่บัดแต่บัดไถมา อืม
บ่ปรับแล้วไปอยู่มาปรับ เดี๋ยวบ่เป็น
อืมงัดบัด พุ่นน่ะเสียงมือยังบ่ทันได้ เหลี่ยมมงมง หันเบิ่งหันตาอันนั้นเบิ่งก่อน หันขึ้นเบิ่ง หันไปทางน้ำเจ้าเบิ่งเออเฮ็ดงัดเขาแล้วหันขึ้นไปทางน้ำเจ้านะอันมันหันไหม เออหันขึ้นไปทางน้ำเจ้าบัดหันไปทางน้ำเจ้า หันลงบัดหันลง อืม เดี๋ยวนะหันออกให้มันได้ หันออกได้ก็ปรับได้ละบัดหันออกไม่ได้ก็ปรับไม่ได้ละ เออหันไปเท่านั้นหันเจียวบัดหันเจียวหันเจียวเขาเออ
เนี่ย
อืม หันเขา หันเขาเออหันเขาไป หันออกเท่านั้น หันเขาไปหันเขาไปแล้วจำเจียวเลย หันเขาไปจำหัวน็อตเลยเออหันละ หันจะไปจำหัวน็อตเออเอาขึ้น
อืม
เอาขึ้นเวลาจากเวลามันบ่เข้าก็เจ้าก็หมุนถอยออกมานั่นฮะ มันเจียวถอยออกมาเอาตำนี้แล้วมั้ง
ปิดน็อตแล้วเด้ปิดน็อตแล้วนี่
ปิดน็อตแล้วเอาเอาน็อตตัวนี้ลงไปบัด ลักล็อกไว้เอาน็อตตัวนี้ลงไปล็อกไว้เออ อืมขันไว้จักน้อยมันขันไว้จักน้อยไม่ต้องขันแน่น ขันไว้จักน้อยพี่กูเจอ ขันพอดีก็ลงมาเฮ็ดอีก ขันมันได้ทีแล้วค่อยถีขันขันแน่นๆเออเขาท่านั้น
เอาเท่านี้ก่อนติ
ล็อกตัวทางละ ล็อกตัวทาง เอ้ยเราล็อกไว้เป็นไง ล็อกไว้แต่มันแน่นตึงมือซื่อนี่ละ
ทำนี่เนาะ
เออเอาลงไปมั้งกัน เอามึง ให้มันอยู่พอแต่อยู่พอแต่อยู่อันโตเอาขาลงสุดเหยียบไปเลยบัด
อันตรายที่สุด
เหยียบไปเลยมันสิสวดจวกจวกจวกบ่ต้องได้เลี้ยงมันเถอะมองได้มองได้ดินตมมันก็อืดแน่ไม่ธรรมดาเจ้าก็เหยียบไปรถมันก็มันวิดตมมันก็วืดขึ้นอีกคือเก่าละไปอีกคือเก่า ฮะ แตงผาเลยเด้อพี่น้องเอาผาน แตงผานใส่หรอวะว่าสิเป็นจังได นะ ขันบ่เข้าก็เอาออกคือผมว่าละ หันเจียวออกถอยออกคือผมว่าละ ก็พัดถือมาบ่ต้องแต่งเสียแล้ว มันก็เลยแน่นๆซะแล้วว่า มามาก็ได้มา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  เออ
มึงว่ามึงสิตกรถเพราะวัน ย่ามึงไปเข้ารถแม่มึงยัง
มามามา เบิ่งไป ไปเลยเหยียบไปเลย ไปไปเจ้าเหยียบไปเลย
เอาทำนี่ละทำนี่ละ
เออพอดีแล้วบัดอ่ะ
เออพอดีแล้วบัด
คือคือคือบัดอ่ะ
เออ ทำนี่ละ เอาหลายมันนั่นเนาะแม่นบ่
มันฝนตกไหมมองได้ปิดบวกปิดตมมันก็เข้าแล้วธรรมดาเขาก็เลี้ยงยกผานเอาเลี้ยงผานเอา แต่แนวอื่นคือคือบ่จักบอกยากเนาะ ยายแม่นบ่ <laughs> แนวอื่นบ่จักบอกยากโอ้ย
ธรรมดาเนี่ยมัน อันนี้จะจะหลวมออกก็ล่ะ
มืออื่นสิไปปั้นหน้าพุ่นเตี้ย โอ้ไทยไว้แล้วเตี้ย
ไปแล้วรอบสองได้แล้ว
อ๋อมืออื่นเพิ่นสิไปปั้นเด้อพี่น้องสิตามตอดปั้นน้ำเพิ่นเด้อมือใหม่ <laughs> เป็นจังไดเนาะมือใหม่ปั้นนี่เนาะ
ฟันเป็นไรลูกเรือ
เออผมบ่เป็นบ่ได้ต่อดอกผมว่าเดี๋ยวขอยไปเบิ่ง หมาบ่ต้องเอาไปใส่เริ่มดอกหมามันเชี่ยงเวลาไถเวลาหยัง มันบ่มีสมาธิแล้วเนี่ยไปนางน้ำอยู่เจ้าคือว่าเอาเจ้าคือว่าลงหัวงานแล้วบัดนี้ เจ้ารีบดิถอยเอาก็ได้ว่าว่าหลายมัน ให้ทางนี้ให้ทางนี้กับส่วนนี้ให้ส่วนนี้กับลวงหัวงานซ้ำนี้
อืม
พ่อกันแล้วค่อยลุกค่อยลวงเอามันจะค่อยบ่ได้วนดูมัน
ที่
กลับมาอีกรอบนึงมาวนเอานี่พอดีมาลวงหัวงานเอานี่หัวงานสิประมาณสี่ข้องให้ทางนั้นเหลือประมาณสี่ข้องคือกัน
โอ้
เออเวลาวนมาก็ถอยเอาจากเวลาวนมาทางนั้นสี่ข้องก็ถอยเอาจากทางนี้กาไว้สี่ข้องพอดีวันเราก็สิแล้วพร้อมกัน
โอ้
อ่า
อ่า
เรารอสีแล้ววันเถอะ
เออเออ มันก็สิเหลือจะฟ้อง
ทางนั้นสิเสียประมาณห้าข้องมาข้องนี่ยังค่อยลวงพอดีผมว่าเนี่ย ทางนั้นน่ะทางนั้นทางนั้นก็สิเหลือประมาณห้าข้องมาอีกข้องนี้ก็เป็นสี่มาลวงเขางานอีกสี่ มามาเที่ยวได้ก็มาลวงเอามาเที่ยวได้ก็มาลวงเอาสี่สี่เที่ยวก็สิพอดีกัน เออพี่น้องเด้อมื้อนี้พามึงปลาตับคือเก่าล่ะบ่อื่นบ่สิปั้นเขาก็ไปเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พาไปเบิ่งมือใหม่ปั้นหัดรถเด้อเก่าสำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม มันก็ไถยากแน่ไม่ธรรมดาแล้วฝนตกไปเมื่อคืนนอนเป็นน้ำเป็นตมแน่หน่อยนึง สวัสดีครับสวัสดีครับ